สวัสดีทุกท่านครับผมชื่อพี่ปุ๊ยนะ เป็นเจ้าของร้านซิกอก ผมเป็นคนที่นี่แล้วก็อยู่มาจน ทุกวันนี้แหละคำว่าบางแสนกลางปีเนี่ยในอดีตเนี่ย เมื่อ17 ปีก่อนใช้ชื่อว่าบางแสน Street Festival และในฐานะที่ว่าเราเป็นคนที่อยู่ที่นี่กำเนิดที่นี่แล้วก็ใช้ชีวิตทำมาหากินอยู่ที่นี่ก็ได้รับรู้เรื่องนี้มาก่อนเป็นปีครับ วันหนึ่งที่มันจะมีกิจกรรมเนี้ย
ครับ
ปิดถนนทำเป็นสนามแข่งรถที่เรียกกันว่า Street Circuit เราควรจะต้องทำอะไรกันบ้างแรกๆเนี่ยครั้งแรกชาวบ้านก็ ตื่นตาตกใจ
ครับ
นึกภาพไม่ออกเอ๊ะเขาทำกันยังไงมันจะทำได้เหรอแล้วพวกเราจะใช้ชีวิตยังไงอยู่ยังไงการทำมาหากินอาชีพที่ประกอบอาชีพกันอยู่เนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นไงซึ่งแรกๆเนี่ยเหมือนผมเป็นตัวเชื่อมตัวต่อ
ครับ ครับครับ
ตั้งแต่ปีแรกๆเลยถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะต้องทำยังไงอะไรยังไงซึ่งมีเรื่องให้คิดให้ตอบให้ถามกันเยอะ
ครับ ครับชุมชนได้ประโยชน์อะไรครับในมุมมองของพี่ปุ๊ยกับการจัดงาน
ในมุมมองของผมนะ
ครับ
สิ่งที่ได้ประโยชน์เนี่ย มันค่อยๆเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นจากการพัฒนาผู้จัดการแข่งขันเนี่ยเขาไม่ได้มองเรื่องการจัดการแข่งขันอย่างเดียว เขามองเรื่องซ้ายขวาข้างสนามด้วยเรื่อง การใช้ชีวิตของคนในชุมชนด้วย
ครับ
สิ่งที่จะเข้ามาสิ่งที่จะกระทบสิ่งที่ต้องแก้ไขยกตัวอย่างเช่นสะพานข้ามสนามเนี่ย
ครับ
ที่จะเป็นจุดเข้าออกเนี่ยเอารถยนต์ข้ามแล้วยังรวมถึงสะพานคนเดินอีกอะไรอีกก็คือหนึ่งเรื่อง
อา
ที่ช่วยแก้ไขแล้วก็พัฒนาสร้างมันขึ้นมา จนณวันนี้มีสะพานรถยนต์3สะพานกับ
ครับ
สะพาน คนเดิน
ครับแล้วก็มีการสร้างคนขึ้นมาด้วยใช่ไหมครับ
เรื่องคนเนี่ยมันก็จะมีลักษณะอย่างนี้ อย่างพี่น้องชาวบ้านที่ทำมาค้าขายเนี่ยแล้วก็ร้านรวงต่างๆที่เขาเปิดปกติเนี่ย
ครับ
โรงแรมของผมหรือร้านอาหารของผมอะไรก็แล้วแต่ ที่อยู่ตรงเนี้ยในชีวิต
ครับ
ปกติเนี่ย ก็ค้าขายเวลาวันหยุดนักท่องเที่ยวก็มาทั่วนะว่าบางแสนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เก่าแก่มาก
ครับ
พอมีสนามอันนี้จะพูดถึงผลกระทบก่อนมีการ์ดเรลมี
ครับ
barrier มีทางเดินเล็กๆอุ้ยทำไงอ่ะปีแรกๆก็ตกใจกันว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ฉันจะทำมาหากินยังไงบางคนเขาก็บอกว่าไม่เข้าใจว่ามาจัดทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
แต่พอเขาเห็นโอ้โห ปรากฏว่าพอผ่านไปปีนึง เขาได้เรียนรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ปีที่สองไม่มีเสียงถามเลย
อา
ห้องพักเต็มหมดเลย
ผมได้ข่าวว่าห้องพักเต็มหมดเลย
เต็มหมดเลย เรื่องที่พักเงียบกริบเลย
ครับ
คือเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงเขามีการติดต่อกับลูกค้าเขาลูกค้าเขาจะติดต่อไว้ล่วงหน้า
ไม่ ครับ
เราเห็นแล้วเราก็ดีใจด้วย
ครับ
ส่วนร้านอาหารที่ร้านเล็กร้านใหญ่ก็แล้วแต่อย่างบางร้านก็จะปิดเลยร้านผมก็ปิด
ครับ
ทุกปี
ครับ
ปิด5 วัน
ครับ
ให้ถือว่าเป็นวันหยุดประจำปีให้พนักงานไป
ครับ
แต่บางร้านเขากลับดี
ครับ
ก็ค้าขายกันต่อไปเราก็ดีใจด้วยอย่างที่ร้านอาจจะค้าขายไม่สะดวกเป็นมุมอับหรืออะไร เขาอยากจะมาค้าขายเขามาสามารถมาตั้งร้านในพื้นที่ได้เลย
ย้ายได้ ครับ
ซึ่ง ก็ต้องขอบคุณทางฝ่ายผู้จัดการแข่งขันทางเทศบาลทางผู้ดูแลทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขาให้โอกาส
เช็คก่อนว่าฝั่ง
ผู้ได้รับผลกระทบในชุมชนก่อนอันดับหนึ่งเลยครับ
ผมได้ยินว่าในการเตรียมการเนี่ยมีการประชุมกันในทุกภาคส่วน
ทุกปีต้องมีสังคมรอบด้านเห็นหมด แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวที่มาเห็นเขาก็เอ่ยปากเองว่า มันงานมันดูมาตรฐานขึ้นไม่อย่างนั้นนะครับ มันไม่ได้รับการรับรองจาก FIA ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่า FIA ที่ดูแลเรื่องกิจกรรมพวกนี้เขามาตรวจเขามาดูแล้วเขาสามารถยกระดับ
ครับ
ทำให้การแข่งขันสามารถเปลี่ยนชื่อจากบางแสน Speed Festival เนี่ยมาเป็นบางแสนกรังปรีได้
อยากให้พี่ปุ๊ยช่วยพูดภาพรวมหน่อยครับภาพหลังจากงานจบไปครับผม
เอาปีนี้เลยเนาะ จากมุมมองของผมเนี่ยตั้งแต่เราหยุดไปตอนเกิดโรคระบาดโควิด -19 ใช่ไหม
ครับ
พอกลับมาปีแรกจำนวนคนดูเนี่ย เขามาเยอะแต่ด้วยความที่ว่า2 ปี 3 ปีที่เกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยทางชาวบ้านทางร้านรวงต่างๆเนี่ย ยังเป็นกังวลอยู่ว่า เอ๊ะมันจะมีใครมาเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าก็ประเมินกันผิดจนชาวบ้านบอก พี่หนูเตรียมของไม่พอ
อา
ไม่รู้จะทำไงแล้วขายทุกสิ่งเลยขายหมด
ครับ ครับ
ก็เขาก็ดีใจกันครับพอผ่านมาถึงปีนี้เขารู้แล้วว่า จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้ามาวันเสาร์อาทิตย์อะไรซึ่งจริงๆเข้ามาตั้งแต่วันศุกร์แล้วแหละ
ครับ ในพื้นที่ครับ ครับ
มีอยู่เรื่องเดียวแหละครับที่เราไม่สามารถทำได้คือตอนที่รถเขาเข้ามาเยอะๆมันติดจนแบบผมก็งงเหมือนกันนะโอ้โหเขายังมากันนะติดขนาดนี้เขายังมากันเลยเขาก็พยายามจะเข้ามา
ครับ การแข่งขันจบสิ้นลงเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ฮะ
กำลังเข้าสู่กระบวนการรื้อถอน
พอ เสร็จสิ้นการแข่งขัน 100% ปั๊บ การรื้อถอนจะเริ่มต้นขึ้นทันที
ทันที
จุดไหนที่เป็นจุดสำคัญในการเข้าออก หรือ อยู่หน้าบ้านชาวบ้านร้านรวงเนี่ยซึ่งเขาจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปในวันต่อไปเนี่ย จะรีบดำเนินการตั้งในคืนนั้น ส่วนรองลงมาก็คือการ์ดเรลหรือ barrier ที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่บ้านคนก็จะไล่ตามไปจนจบ สุดท้ายก็จบว่าผมสังเกตการทำงานของทีมงานเขามีความเข้าใจมีแบบแผนในการทำงานหรือถอนจะเร็วกว่าสร้างในส่วนที่ปิดบัง
ครับ
การสัญจรไปมากับพื้นที่ทำการค้าอะไรนะธุรกิจเนี่ยผมว่า3
ครับครับ
วัน
ไพรัช เงินมีศรีนะครับหน้าที่ ที่ต้องรับผิดชอบก็คือเริ่มตั้งแต่ก่อสร้างเพื่อการแข่งขันนะครับดูแลภาคสนามทั้งหมดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับมันคือการแข่งขันจบสิ้นแล้วเราสร้างแล้วต้องเก็บอันดับแรกเลยเราต้องคำนึงถึงชาวบ้านต้องใช้ตอนเช้า ถนนต้องใช้ตอนเช้าเขาต้องสัญจรตอนเช้าก็เริ่มตั้งแต่ตามแยกต่างๆนะครับตามบ้านคนที่สาธารณะต่างๆที่เราไปกั้นไว้ก็ต้อง รื้อถอนทั้งหมดเลยแล้วก็พร้อมกับทำความสะอาดก็คือเราต้องรีบดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในคืนวันอาทิตย์ส่วนในการคืนพื้นที่เนี่ยผิวการจราจร บางส่วนอาจจะได้รับผลกระทบจากการแข่งขันนะครับ หลังจากที่เราเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างลงไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาสำรวจความเสียหายกับผิวถนน ที่มันได้รับความเสียหายก็ต้องซ่อมแซมคืนพื้นที่ให้กับ ทางเทศบาลอย่างมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ในเรื่องเทคโปนะครับที่เราใช้งานไปนะครับได้รับความเสียหายพอสมควรสำหรับสนามบางแสนนะครับบางส่วนอาจจะซ่อมไม่ได้แล้วนะครับอาจจะต้องซื้อใหม่นะครับบางส่วนอาจจะเอากลับมาใช้งานได้ในกรณีที่เสียหายไม่มากนักนะครับ สำหรับตัว barrier ปูนนะครับ ปีนี้ขับกันดุมากนะครับ มีแตกเยอะเลยครับแล้วก็ได้รับความเสียหายพอสมควรนะครับก็อย่างที่บอกครับในส่วนไหนที่มันซ่อมได้เราก็กลับมาซ่อมนะครับส่วนไหนที่มันกลับมาใช้งานไม่ได้ก็ต้อง เอาไปทิ้งนะครับ ในสนามน่าจะเป็น2ส่วนนะครับก็คือมีเทคโบไปเลยส่วนการ์ดเลนนั้นพอสมควรเหมือนกันสำหรับปีนี้นะครับก็มีผู้ใช้บริการไปเยอะนะครับซ่อมไม่ได้ครับต้องซื้อใหม่อย่างเดียวเพราะว่าการ์ดเลนเป็นเหล็กที่ชุบกัลวาไนซ์แล้วค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็ถ้ามันเสียรูปทรงแล้วมันดัดคืนไม่ได้นะครับต้องซื้อใหม่อย่างเดียว ก็อยากขอบคุณนะครับ ประชาชนในพื้นที่ บางแสนทั้งหมดนะครับที่มีผลกระทบนะครับต่อชีวิตประจำวันของท่านนะครับเรามาเนี่ยเราก็พยายามจะ มาสร้างความเจริญให้แล้วก็เอานักท่องเที่ยวมาลงในพื้นที่นะครับเพื่อจะหวังว่าการค้าขายจะได้ดีขึ้นนะครับจะได้ มีเงินหมุนเวียนในพื้นที่มากขึ้นนะครับโรงแรมจะได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักนะครับมี ประชาชนจากด้านนอกเข้ามาใช้บริการในพื้นที่มากขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ใดที่ มีผลกระทบต่อท่านนะครับต่อประชาชนในพื้นที่ก็ต้องกราบขออภัยนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับสิ่งไหนที่ก่อความรำคาญให้หรือสิ่งไหนที่ มีผลกระทบต่อท่านก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ